สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสรวิทย์ Channel คนบ้าเกษตรนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาดูนี่ครับผมเนคทารีนนะครับ ตอนนี้ผมจะเปิดแสงเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เข้าสีแล้วนะครับ แย่น่ากินแล้วท่านผู้ชม เราจะได้กินแล้ว มาอัปโหลดคลิปอีกนะครับ ก่อนมันจะหายไปหมด นี่ไม่แดงเท่าไหร่เดี๋ยวเปิดแสงครับผม เปิดแสงออกให้มากครับ เนี่ย เปิดออกมากๆครับ อันนี้เป็นการทดลองนะครับ แต่สักหน่อยมันแตกตาออกเดี๋ยวผมก็ขยายพันธุ์นี้อีก นี่ครับท่านผู้ชม แดงเลย สวยงามมาก ได้4ลูกนะครับ อีก2ลูกผม งับเรียบร้อยแล้วครับ นี่เริ่มเข้าสีแล้ว วันต่อไปผมจะพาท่านผู้ชมมาชมอีกนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ จะน่าอร่อยเพียงไหน โปรดติดตามนะครับ แต่ว่าตอนนี้แดงนะครับ ดูครับท่านผู้ชม สีสวยงามมาก ลายลวดลาย ก็มีจุดๆนะครับ ก็น่าหลงไหลกับลายมันนี่แหละครับท่านผู้ชม อันนี้ฝั่งนี้ไม่โดนแดดนะครับ ก็จะออกสีเขียวๆนะครับ นี่ฝั่งนี้ไม่โดนแดด มันก็จะเป็นเขียวๆ ส่วนพวกนี้ก็โดนแดดนะครับ อันนี้ถ้าเป็นจุดขาวๆเหลืองๆแบบนี้ก็จะหวานสักหน่อยนะครับ หวานมากเลยแหละ ไข่สุกแล้ว ไม่นาน นี้ลูกไม่ใหญ่นะครับ เพราะว่าต้นมันยังเล็กอยู่นะครับ แต่อีกให้มันลูกใหญ่ๆ ไอ้ต้นใหญ่ๆ ขออภัย ค่อยให้มันต้นใหญ่ๆก่อน ประมาณเท่าแขน มันก็จะลูกใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ต้นเล็กๆเองครับผม อันนี้เป็นการทดลองนะครับ อันนี้ไม่ ฉีดสารเคมีครับ แต่ให้ปุ๋ยเคมีทางรากนะครับ ก้อนเดียวจบครับ ไม่มากครับ เลี้ยงง่ายครับ อันนี้ก็ ตาก็ใกล้แตกแล้วครับ ปรากฏว่าติดครับตา ตาก็ติดแล้ว ติดตาไว้ อันนี้ก็ติดตานะครับ เหลือแค่อย่างเดียว แค่มัน งอกออกมา รอเวลางอกออกอย่างเดียวครับ อันนี้จะเป็นอัลฟาเช็คนะครับ หรือว่าลูกพีช และก็เนคทารีนสายพันธุ์ต่างๆนะครับผม มีหลายสายพันธุ์ครับ อันนี้ก็ตายแล้วท่านผู้ชม นี่อันนี้ตายแล้ว นี่ ตานี้จะตายครับ ตานี้ยังรอดยังเหลือครับผม แต่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็รอดนะครับ ด้านล่างอีกก็ รอดนะครับผม ฝั่งนี้ก็ รอดนะครับ ผ่านครับผม ฝั่งนี้ด้านล่างมันก็จะรอด นะครับ ถือว่าในการทดลองสีตานี่ก็ ผ่านนะครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็น ตอป่านะครับ อันนี้ผมเพาะไว้ จะเป็นต้นตอป่า เดี๋ยวสักหน่อยผมก็เสียบยอด ให้มันเข้าฤดูหนาวก่อน เดี๋ยวผมจะทำการเสียบยอด ให้ดู แล้วก็อันนี้ต้นกีวีก็จะตายแล้วครับ อันนี้ข้อเสียของต้นกีวีครับ ข้อเสียของต้นกีวีคือปลูกลึกไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ปลูกลึกไม่ได้ ถ้าปลูกลึก นี้ถ้าดินชุ่มๆนี้ไม่อากาศมันหรือว่าน้ำไม่ระบายนี่เรียบร้อยนะครับนี่เน่าแล้วเริ่มแล้วเน่าแล้ว เพราะว่า ผมปล่อยน้ำเยอะเกินไปแล้วก็ รากหรือว่าดินมันไม่ถ่ายเทครับ ดินมันแน่นครับ เดี๋ยวผมจะทำใหม่ ตอนนี้มันเริ่มเหี่ยวตายแล้วผมเสียดายมาก อายุก็ประมาณ จะปีหนึ่งแล้ว ตายแล้วครับ นี่เหี่ยวตายแล้วไหม้แล้ว แสดงว่ารากมันเน่า นี่ ต้นกีวีนะครับ แต่ว่านี้ต้นเชอรี่ครับ ผมติดตาไว้ผ่านครับ ปรากฏว่าผ่านครับ ผมใช้เทียนนะครับ ผมใช้เทียนในการ เคลือบ เพื่อไม่ให้มัน คายน้ำ อันนี้จะเป็นต้นแอปเปิล ต้นแอปเปิลสายพันธุ์ M106 นะครับ มาริมาตัน อันนี้เสียบยอด สายพันธุ์น่าจะพันธุ์พิงค์เลดี้นะครับ เดี๋ยว น่าจะ ได้ ที่จะเป็นต้นองุ่นครับ ต้นองุ่นที่ผมติดตาไว้ข้างๆนะครับ ผมก็จะทำแบบนี้แหละ ผมว่าจะเสียบยอดไปมามันอากาศมันไม่ได้นะครับ ผมก็เลยทำการติดตาไปเลย แล้วก็ใช้ ถุงยางถุงพลาสติกนะครับ จากประเทศอิสราเอลแล้วก็ปาดปาดปาด แล้วก็ทำเองครับผม ไม่ยากนะครับ อันนี้จะเป็นต้นองุ่นนะครับองุ่นทานลูกสดครับไร้เม็ดครับ สีเขียวนะครับ ก็ทำไว้เยอะนะครับผม ทำไว้เยอะเป็นการทดลองครับผมก็ผ่านครับปรากฏว่า ผ่านครับผมยอดออก อันนี้จะเป็นต้นสกาลอต้าซิเลตนะครับท่านผู้ชม อันนี้ตัดยอดแล้ว เดี๋ยวมันก็แตกออกมา ว่าทดลองดูมันจะเป็นดอกไหม มีดอกออกมาไหมผมว่าก็ไม่น่าจะพลาดนะครับ ผมว่ามันเป็นดอกแน่นอน ว่าเราตัดปลายแล้ว ดูตาดอกแล้ว น่าจะออก เดี๋ยวพอได้ลุ้น นะครับ นี่แหละไฮไลท์วันนี้ ดูลายสวยครับผม เดี๋ยวให้ลูกมันสุกๆ แล้วก็แดงๆงอมๆกว่านี้ก่อน นู้ผมหลงไหลกับลายมันนี่แหละครับท่านผู้ชม ลายมัน สวยมากครับ ลายมันคล้ายๆกับกบครับ ลายกบนะครับ ดูรอบๆครับ สวยครับผม โอเคครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนชมคลิปแล้วอย่าลืม ถ้าหากท่านผู้ชม ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ช่องสวิตช์แชนแนล คนบ้าเกษตรจากลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับผม โอเค